นี่ไงทำให้พี่นาย
ไหนอ่ะ
เต้นมั่วได้ปะ
เต้นมั่วได้แต่แต่แต่ไอ้มั่วต้องมั่วด้วย
ก็หลีกไม่ได้มั่วยาก
เอาเอาเอาเลยอ่ะ เราเต้นก่อนได้เก็บก่อน
เออเราได้เปรียบ
ไม่ได้ไม่ได้ท่านี้มันเป็นท่า
ท่านี้มันน่ารัก
ไม่มันมีท่านี้ก็แฟนผมไง
อ่ะ
คือจะเอาท่านี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ต้องมีท่านี้เออเออต้องมีท่านี้เลยนะ
น่า รัก จัง
ไม่ที่หนูเมื่อกี้น่ารักดีออกไอเนี่ย
ไอ้นี่
น่ารักอะเอออะไรของหนูเนี่ยน่ารัก
แล้วตอนแรกหลิงอยากเต้นท่าไหน
ไม่ได้อยากเต้นไม่ได้อยากเต้น
อ่าเต้นเปลี่ยน
เออมันต้องมีในซีน
เต้นเปลี่ยนเต้นเปลี่ยน
มาปึ๊บตรงนี้ ลองดูหนูจะหมุนนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรของหนูที่ต่างๆแล้วจากนั้นก็ เป็นสิ่งที่หนูทำได้แบบคล่องมากได้ดีมาก สุดๆ จะร้องเองหรือจะให้เปิดเพลงให้
เปิดเพลงครับโอเคเสร็จปุ๊บ
เสร็จปุ๊บปุ๊บพอหนูสามารถนี่นะหนูสามารถพอพอเสร็จปุ๊บแล้วหนูสามารถแบบฉันก็ทำอะไรไปได้ป้าโบป้าโบคนข้างรักข้างรักข้างรักแล้วก็เดินมาเออคว้ากระเป๋ามาแล้วก็กิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกักไปอ่ะเดี๋ยวไปต่อ
ไม่เครียดเท่านี้เลยยังไม่เครียดเท่านี้เลย
ต้องเต้น
ดีนะไม่ให้ลอง แฟนผมนะ เลย ยังไงอ่ะจังเลยครับ ไม่เป็นไรโอเคประมาณนี้แหละ
แล้วพอเสร็จท้ายหนูก็หนูสามารถหนูสามารถกลิ้งมาแล้วก็มาตรงอะไรอย่างนี้แล้วหนูก็แบบขำตัวเองอ่ะ
เจอกันทุกวันเลยคือบอกทุกวันเลย
กูคลั่งรักได้ขนาดนี้เลยเหรอนึกออกว่าคือคลั่งรักได้ขนาดนี้เลยก็คว้ากระเป๋านะลูกคว้าใบนี้นะ ปึ๊บใบนี้นะปึ๊บแล้วก็ไป แล้วพอตอนจะออกไปอ่ะหนูสามารถแบบ ลันลาได้หน่อยอ่ะ
แล้วลาแบบหมุนอะไรอย่างงี้กระจกเช็คอีกทีนิดนึงแล้วก็เออ
แล้วแต่น้องได้เลยอันนี้แล้วแต่น้องได้เลยแต่มันเป็นซีนที่มันเป็นซีนเดียวที่จะเห็นวรดาเป็นอย่างเงี้ย
เออ
เพราะฉะนั้นหนูต้องมีความพอสุดท้ายหนูต้องมีความแบบโบโบ โบโบอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะเอาใหม่ เอาใหม่อันนี้เสร็จปุ๊บ
อ่า
เอาอันนี้
ครับ
เล่นกับตุ๊กตาเตอร์เตอร์เสียบขอลอง
อ่า ได้เออ
ต้องหมุนนะลูกหมุน
เสียบก่อนเสียบก่อนพี่มุ้ยเสียบก่อน
เสียบก่อนพี่มุ้ย
ไม่ใช่มันเสียบไม่ได้มันต้องหมุน
พี่มุ้ย
อ๋อ
นี่ไม่ใช่
ในความหมายพี่มุ้ยอ่ะคือหมุน
หมุน
ไม่ใช่เสียบ
อ๋อ อ๋อตุ๊กตา
เออ
ไม่ไม่อยู่ค่ะพี่ไม่มีเลยค่ะ อ่า
เครียดเครียด
เครียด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 
คืนนี้น่าจะกลับไปฝัน
แล้ววันนี้น้องออมไม่อยู่ด้วยนะ
ไม่อยู่ช่วย entertain
เอ อไม่อยู่ช่วย train เลย
ขออีกทีได้ไหม
โคตรอาย เต้นเต้นไม่เป็น เต้นไม่เป็นอ่ะซ้อมไปตั้งนานสุดท้ายเป็นผิด
เนี่ยเพลงมาเนี่ยของหนูอะ
เพลงตั้งแต่แรกว่ะ อืม เพลงมา เร็วเร็ว เพลงมา เต้นไม่ได้ เพลงเลย อืม เพลงมา เร็วเร็ว เพลงมา แล้วก็คุณโอเค อันนี้คือจะต้องเต้นอีกทีหนึ่งเหรอ
ใช่ค่ะสองที สองที
อ๋อ
เล่นทีเดียวเหรอ
ลองดูอ่ะ อืม ทำได้ดี ไอ้บ้า รักนะ พอแล้วเฮ้ย ใจอ่ะ ไปนู้นไปนู้น ตัดอยู่
ใช่ค่ะ
ถ้าจบหัวใจถ้าจบหัวใจสวย โอเคโอเคมาเปลี่ยนซีนมา